สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้สวนอาหารของเฮาเปิดนะคะ เป็นมื้อที่แดดออกรู้สึกขยันจักหน่อย <laughs> จะพาเพื่อนๆพี่น้องทุกคนมาทำเมนูง่ายๆง่ายๆกินกันเนาะค่ะ อันดับแรกก็มาเก็บผักก่อนนะคะ ผักบัวเฮาก็มีหลายเนาะ แล้วก็ดอกผักกวางตุ้ง กวางตุ้งแปลงเดียวเนี่ยก็กินบ่บ่หวาดบ่ไหวเด้อจ้า เฮาก็เก็บเอาไปต้มกิน ต้มจ้ำแจ่วกินหลายรอบแล้วนะจ๊ะ มันก็ยังงอกออกมาใหม่อีกเนาะค่ะ แฮ่งเด็ดแฮ่งออกนะคะ ช่วงนี้ กวางตุ้งแปลงเดียว <laughs> ปลูกกินน่ะบ่ต้องปลูกหลายนะคะ ปลูกแปลงเดียวก็พอเหลือเฟือ สีเหลืองอร่ามงามตาเด้อค่ะ เห็นบ่จ้า เมนูง่ายๆของเฮามื้อนี้ก็ต้มผัก ต้มผักใส่ต้มมาม่านะคะ อยากกินต้มมาม่ามันง่ายดีเนาะ ต้มมาม่าอย่างเดียวก็บ่บ่บ่ค่อยแซ่บปานใด เฮาก็เอาผักใส่เพิ่มวิตามินนะคะ เพิ่มวิตามินด้วยดอก เนี่ยดอกกวางตุ้งเลยสวยเหลืองอร่ามงามตา
มันจะเห็นค่อยไหม
เว้าแล้วก็ออกไปเก็บ
ไม่พอ
ต่อนะคะ เก็บผักต่อ เก็บอันนี้นะ แล้วก็เมนูอันน้ำชานะคะ น้ำชาอัน ดอกฟันสิงโตหรือว่าเลดี้ เขาเอิ้นอิหยังก็ภาษาอังกฤษเนาะ Lady Lion เหรอ เว้าก็ยากยากดอก เอาเป็นว่าดอกหญ้าฟันสิงโตก็แล้วกัน เว้าง่ายดี นี่นี่นี่ ช่วงนี้กำลังออกพอดีเลยนะคะ เก็บเอาจักสองสามดอกก็พอแล้วนะคะสำหรับหนึ่งแก้ว
โอ้เห็นไหม ยาฟันสิงโต ก็มี เราก็จะไปต้มกิน
เก็บมาแล้วก็เฮาก็ล้าง ล้างฝุ่นออกจักหน่อยนะคะ ถึง ถึงบ่ได้ใช้สารเคมีก็ล้างฝุ่นนะคะ ฝุ่น ฝุ่นมันก็จะจับ ล้างออก นี่ค่ะ ต้มแล้วนะคะ ต้มแล้ว
เทนะคะ
สามสี่ดอกก็พอสำหรับแก้วเดียว เดือดแล้วนี่เห็นไหม เดี๋ยวเราเอาไปเท
สีเขาจะเหลืองๆนะคะนี่
Lady Lion หรือว่า
ชาดอกฟันสิงโต
เดี๋ยวเรามาชิมกัน รสชาติจืดๆนะคะ จืดๆ ชาร้อนๆร้อนๆนะคะ ทำให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ เห็นแดดๆแบบนี้บ่ได้อุ่นนะคะ เราก็ดื่มน้ำชาเข้าไปก็อุ่น ร่างกายก็อุ่นเพิ่ม น้ำชาอุ่นๆอุ่นๆจากดอกหญ้าฟันสิงโต ต่อมาเราก็เอาดอกผักมาล้าง ล้างฝุ่นออกคือเก่า
ล้างบ่ได้ต้องการเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วดูสิ มาม่า มาม่า อืม มาม่าต้มผักสดๆ